สวัสดีครับ ผมใหญ่กฤษดาเศรษฐ์มงคลเลิศและคุณอยู่กับผมในรายการ Tech Chill รายการในตอนนี้จะเป็นตอนที่เราจะเอากล้อง สอง ตัวมาเปรียบเทียบกัน หลังจากที่ Nikon ได้ออกกล้อง DSLR ในระดับของ Full Frame นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย Nikon เรียกว่าจะเป็นการปูพรมในตลาด Full Frame DSLR เลยทีเดียว ก็จะมีตั้งแต่ ดี หกหนึ่งศูนย์ นะฮะที่ออกมากับตัวกลางของเขาในตลาดของ Full Frame ก็จะเป็น D แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็จะมี ดี โฟร์ เอส นะฮะ ดี สี่ เอส ซึ่งเป็นตัวท็อปเป็นเรือธงของเขา แต่ตอนนี้เนี่ย Nikon ออกมาเนี่ยจะมีตัว ดี เจ็ดห้าศูนย์ ออกมาด้วยอีกหนึ่งตัว เรียกว่าเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หกหนึ่งศูนย์ กับ แปดหนึ่งศูนย์ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า แล้วตกลงตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้าจะเล่นกล้อง Full Frame ดีๆ จะใช้ตัวไหนดี เราก็เลยเอากล้อง สอง รุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันเลย ก็คือเจ้า Nikon D เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะฮะกับ ดี แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นพี่นะครับ สองตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาเปรียบเทียบกัน หลักๆ ถ้าบอกว่า สอง ตัวนี้ต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเนี่ยนะครับ เจ้า ดี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซล ในขณะที่ว่าตัว ดี แปดหนึ่งศูนย์ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม ล้านพิกเซล ซึ่งต้องบอกว่าความละเอียด สอง อันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าใช้งานจริงๆทั่วๆไปเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่า สามสิบหก ล้านก็ไฟล์ใหญ่โตมโหฬารพอสมควร โดยเฉพาะเวลาที่เราใช้ raw ไฟล์นะฮะใหญ่มาก ก็เรียกได้ว่าเวลาที่จะจัดเก็บนะฮะก็ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์เยอะพอสมควร หรือว่าใช้พื้นที่พอสมควร ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนละ เพราะว่า สามสิบหก ล้านโอเค คุณได้การ crop ไฟล์ภาพที่สามารถที่จะ crop ไฟล์ได้ดีกว่านะฮะ แต่ตัว ยี่สิบสี่ ล้านก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้ว ตัว ดี แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะไม่มี low pass filter ในขณะที่ว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยยังมี low pass filter อยู่ การเอา low pass filter ออกก็จะทำให้ภาพมันคมขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับการที่เกิด moire นะฮะ หรือว่าตัวสีปื้นๆในภาพ คืออย่าง แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยภาพมันคมขึ้นจริง แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปถ่ายอะไรที่มันมี detail นะครับ อย่างพวกเสื้อเชิ้ตนะฮะ หรือพวกมุ้งลวดเนี่ย ภาพมันจะมาเป็นปื้นๆ ก็คือมันจะมี moire เกิดขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์ จะไม่มีนะ ตรงนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าอยากได้แบบไหน อยากได้ภาพคมก็ แปดหนึ่งศูนย์ แต่ถ้าบอกว่าไม่ได้เน้นความคมแบบคมกริบขนาดนั้นนะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน ตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ทำได้ก็คือ ไอ เอส โอ ห้าสิบ นะฮะ ส่วนตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะเป็น ไอ เอส โอ ต่ำสุดคือ ไอ เอส โอ สามสิบสอง แล้วก็ทั้งสองตัว ไอ เอส โอ สูงสุดของเขาคือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ทั้งคู่นะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยก็โอเคทั้งคู่แหละ เพราะว่า ไอ เอส โอ ได้ขนาดนี้เนี่ยสบายๆอยู่แล้ว ตัว เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ จะประมวลผลด้วย EXPEED โฟร์ เอ นะครับ ส่วนตัว แปดหนึ่งศูนย์ จะประมวลผลด้วย EXPEED โฟร์ นะครับ โฟร์ เอ กับ โฟร์ ธรรมดาก็เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะฮะ แต่ว่า เวลาใช้งานจริงๆ อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จุดโฟกัสทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะเท่ากันก็คือเป็น ห้าสิบเอ็ด จุดโฟกัส แล้วก็มี cross type เป็น สิบห้า จุดนะฮะ แต่ว่าเท่าที่ได้ลองเนี่ยต้องบอกว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยนะครับจะ tracking เร็วกว่าอีกนิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้นี่ เอาไว้สำหรับใครที่ถ่าย subject ที่มีการเคลื่อนไหวบ่อยๆเนี่ย เจ็ดห้าศูนย์ อาจจะได้เปรียบกว่านิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างก็คือว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาจะมี S RAW มาให้ S RAW คืออะไร S RAW ก็คือ small RAW ซึ่ง เป็น RAW ไฟล์ที่มีการบีบอัดข้อมูล จะทำให้การจัดเก็บพื้นที่ ที่เก็บภาพเนี่ยนะฮะมันน้อยลง คือพูดง่ายว่ามันไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บไฟล์แล้วเรายังได้ RAW ไฟล์อยู่ รวมถึงว่าในการประมวลผล ตัวกล้องก็จะทำงานเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีการบีบอัดไฟล์ลงไปนะฮะ ก็ ตรงนี้ช่วยสำหรับใครที่ชอบถ่าย RAW ไฟล์บ่อยๆ แต่ว่าต้องการที่จะประหยัดพื้นที่ลง แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้า แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยความละเอียดของมันคือ สามสิบหก ล้าน เพราะฉะนั้นพอมันมี S RAW มาช่วยก็จริงๆแล้ว RAW ไฟล์คงไม่ได้ต่างกับตัว เจ็ดห้าศูนย์ เท่าไหร่ เพราะ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยไซส์ไฟล์ของเขามันจะเล็กกว่า ก็คือแค่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัว แปดหนึ่งศูนย์ ช่องมองภาพนะฮะ coating เขาจะดีกว่า คือทั้งสองตัวเนี่ย ช่องมองภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ จะ coating ดีกว่า เวลาที่เราถ่ายย้อนแสงนะฮะ ช่องมองภาพในเวลาที่เรามองเข้าไปก็จะ เห็นภาพชัดเจนกว่า แล้วก็ลดแสง flare ลงไปครับ มาดูเรื่องสื่อบันทึกข้อมูลกันบ้างนะครับ ตัว Nikon D เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะ ใช้ หน่วยความจำหรือว่า Memory แบบ เอส ดี card นะฮะ ก็จะเป็น เอส ดี card สอง สล็อตเลย ในขณะที่ว่าตัว D แปดหนึ่งศูนย์ จะเป็น เอส ดี card หนึ่ง สล็อต แล้วก็ ซี เอฟ หนึ่ง สล็อต แต่ทั้งสองตัวจะมีช่องใส่ Memory Card เนี่ยสองช่อง ข้อดีของเจ้าช่องใส่ Memory Card แบบสองช่องก็คือว่า คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้อันแรกเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าเป็นสล็อตหนึ่งเต็ม แล้วจะให้มันไปเซฟที่สล็อตสอง หรือว่าคุณจะเลือกให้มันเป็นเซฟสองสล็อตก็ได้ก็จะเป็น backup กันสองอัน หรือจะแยกได้ว่าจะเป็นอันนึงเป็น RAW อีกอันนึงเป็น JPEG นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกได้ แต่ว่าก็คงต้องเลือกดูแล้วแหละว่าอย่าง แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันได้ทั้ง ซี เอฟ แล้วก็ได้ทั้ง เอส ดี ในขณะว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็น เอส ดี สอง ช่อง ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ ตัว เจ็ดห้าศูนย์ จะได้เปรียบกว่า เพราะว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยหนึ่งมันเป็นแค่ ยี่สิบสี่ ล้าน ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของเขาจะอยู่ที่ หกจุดห้า ภาพต่อวินาที ในขณะที่ว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องจะอยู่ที่ ห้า ภาพต่อวินาที แต่ถ้าใส่ grip นะฮะ ถ้าใส่ grip เนี่ย แปดหนึ่งศูนย์ จะได้ เจ็ด ภาพต่อวินาที แต่นั่นก็คือคุณจะต้องมีแบตเตอรี่ grip มาเสริมด้วยนะครับ ความเร็วของตัวชัตเตอร์ maximum speed ที่ ถ่ายได้เนี่ยนะฮะ ตัว แปดหนึ่งศูนย์ ได้เปรียบตัวนี้ แปดหนึ่งศูนย์ จะได้ หนึ่งส่วนแปดพัน วินาที ในขณะที่ว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็น หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที เพราะฉะนั้นใครที่ บอกว่าต้องการความเร็วชัตเตอร์สูงๆสำหรับการถ่ายพวก เลนส์ที่มันสว่างมากๆ เลนส์ที่รูรับแสงกว้างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ แปดหนึ่งศูนย์ อาจจะได้เปรียบ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้ชัตเตอร์สูงร่วมกับรูรับแสงกว้างในการถ่าย อย่าง outdoor หรือว่าการถ่ายตอนกลางวันได้นะครับ เรื่องของอายุชัตเตอร์กันบ้างนะครับ อายุชัตเตอร์ของกล้อง แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ที่ สองแสน ช็อตนะฮะ คือคุณสามารถจะกดชัตเตอร์ได้ สองแสน ครั้ง โดยที่ว่าทางนิคอนบอกว่าตัวม่านชัตเตอร์ยังรองรับการทำงานได้อยู่ ส่วนเจ้าตัว D เจ็ดห้าศูนย์ อายุชัตเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง แต่ก็ต้องบอกว่าเชื่อเถอะว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า คนส่วนใหญ่กดไม่ถึงทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง หรือว่า สองแสน ครั้งนะฮะสำหรับการใช้งานธรรมดาธรรมดาทั่วไป ระบบวัดแสงของกล้องทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ จะเป็น ระบบวัดแสงที่ ใช้จุดวัดแสงเนี่ยนะฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน พิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นวัดแสงแบบ ทรี ดี Color Matrix Metering ทรี นะฮะ เป็นชื่อระบบวัดแสงของ Nikon นะฮะ ทั้งสองตัวจะเหมือนกันก็คือวัดแสง เป็น สาม ดี นะฮะ ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยทีเดียว ระบบโฟกัสของ D เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยนะฮะ จะเป็นระบบที่เรียกว่า Advanced Multicam สามพันห้าร้อย เอฟ เอ็กซ์ ทู ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากระบบโฟกัสของ D แปดหนึ่งศูนย์ ก็คือเป็น Advanced Multicam สามพันห้าร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ ทั้งสองตัวก็ต้องบอกว่าทำงานค่อนข้างจะแม่นยำทั้งคู่เพียงแต่ว่าตัว ทู หรือว่ารุ่นใหม่กว่าเนี่ยนะครับ ระบบโฟกัสก็จะแม่นยำมากขึ้นอย่างที่บอกว่าการ tracking ของตัว เจ็ดห้าศูนย์ จะเร็วกว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ อยู่นิดนึงนะครับ เรื่องของการโฟกัสในที่แสงน้อยเนี่ยนะครับ เจ้า D เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยออกมาทีหลังก็จะโฟกัสในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น ทาง Nikon บอกว่า Nikon D เจ็ดห้าศูนย์ สามารถที่จะโฟกัสในที่แสงน้อยได้ถึง ลบสาม อี วี ในขณะที่ว่าตัว D แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะโฟกัสในที่แสงน้อยได้ ลบสอง อี วี ส่วนตัวเรื่องของวิดีโอนะฮะทั้งสองตัวเนี่ยนะครับถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ เฟรม per sec ได้ทั้งคู่นั่นคือ frame rate สูงสุดที่เขาทำได้เหมือนกันทั้งสองตัว แต่ว่าตัว D เจ็ดห้าศูนย์ สามารถที่จะกางหน้าจอออกมาได้นะครับก็เอาไว้ถ่ายสำหรับมุมสูงมุมต่ำซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสำหรับการถ่ายวิดีโอค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียว เพราะว่าการถ่ายวิดีโอหลายๆครั้งเนี่ยเราถ่ายเป็นมุมต่ำหรือว่ามุมสูงนะฮะแล้วถ้าหน้าจอมันกางออกมาไม่ได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกัน ตัวนี้ถือว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยได้เปรียบ ตัว เจ็ดห้าศูนย์ จะมีระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ คุณสามารถจะ control ตัวกล้องผ่านระบบ Wi-Fi ได้ โอนถ่ายภาพผ่านระบบ Wi-Fi เข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าตัวแท็บเล็ตได้ ในขณะที่ว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ ทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน แต่ว่า แปดหนึ่งศูนย์ จะต้องซื้อตัว Wi-Fi module ก็คือตัว ดับเบิลยู ที สี่ เอ นะฮะ ซึ่งโอเคแหละ ข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้สามารถที่จะใช้งานเป็น Wi-Fi ได้ แต่ว่าต้องบอกว่าข้อเสียของเจ้า ดับเบิลยู ที โฟร์ เอ เนี่ยนะฮะ ก็คือราคามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควร แบตเตอรี่นะฮะ ทั้งสองตัวใช้แบตเตอรี่รุ่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ที่มีรหัสว่า อี เอ็น อี แอล สิบห้า นะฮะ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ความจุเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร เรียกได้ว่าการถ่ายภาพหนึ่งวันสบายๆ ตัว D เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยนะฮะ นิคอนเคลมเอาไว้ว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ รูป ในขณะที่ว่าตัว D แปดหนึ่งศูนย์ จะถ่ายภาพได้ หนึ่งพันสองร้อย รูป ต่างกัน สามสิบ รูป ตรงนี้คงไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ มาดูเรื่องของน้ำหนักกันบ้าง D แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ กรัม ตัว body เนี่ยนะฮะเขาจะเป็น Full Magnesium Alloy ก็คือเรียกได้ว่าเป็น Magnesium Alloy ทั้งตัว ในขณะที่ว่าตัว D เจ็ดห้าศูนย์ น้ำหนักของตัวกล้องจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ด้านบนกับด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวแมกนีเซียม ในขณะที่ว่าด้านหน้าเนี่ยนะฮะตัวเฟรมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นคาร์บอนเทอร์โมพลาสติก ก็เลยทำให้น้ำหนักเนี่ยมันลดลงมานิดนึงนะครับ กับนิคอนบอกว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่ใส่เป็นคาร์บอนพลาสติกเนี่ยเพราะว่าเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโครงที่เป็นแมกนีเซียมอลลอยทั้งตัวเนี่ยปัญหาของมันก็คือว่ามันจะไปกวนสัญญาณ Wi-Fi ในตัวกล้องนะฮะ ก็เลยมีด้านหน้าเป็นคาร์บอนเทอร์โมพลาสติก แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสองตัวเนี่ยนะครับกันน้ำกันฝุ่นคือเป็น weather seal ทั้งคู่คงไม่ต้องห่วงอะไร สามารถจะลุยได้สมบุกสมบันพอสมควร ตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมเนี่ยนะครับตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นการต่ออุปกรณ์เสริมแบบที่เรียกว่า multi interface นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตคล้ายๆกับพอร์ต ยู เอส บี นะฮะ จะเป็นตัวพอร์ตของ ทาง Nikon เองนะครับเป็นพอร์ตเฉพาะนะครับ ในขณะที่ว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ จะเป็นพอร์ตแบบ สิบ pin accessory ก็คือจะเป็น สิบ pin ที่ไขเกลียวเข้าไปนะฮะอันนั้นคือพอร์ตแบบ สิบ pin ก็จะเป็นเหมือนกับพวก Nikon ตัวใหญ่ๆ รุ่นเก่าๆ ทุกตัวจะมีพอร์ต สิบ pin มาให้สำหรับการต่อพวกสายลั่นชัตเตอร์ หรือว่าต่อพวกอุปกรณ์เสริม แต่ตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยก็จะเป็น พอร์ต ที่เสียบเข้าไปแล้วเป็นระบบไฟฟ้าจะไม่ใช่ สิบ pin เหมือนเก่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าข้อดีของ สิบ pin เนี่ยคือ accessory เดิมเนี่ยมันมีอยู่เยอะแล้ว ในขณะที่ว่า ตัวพอร์ตรุ่นใหม่นะฮะอย่างของ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยผมว่าการใช้งานมันสะดวกกว่า คือคุณสามารถเสียบเข้าแล้วก็ดึงออกได้เลย ง่ายกว่านะฮะตัว สิบ pin เนี่ยต้องมานั่งใส่แล้วก็หมุนไขเข้าไป ตรงนี้อยู่ที่ความชอบละ หลังจากที่เปรียบเทียบกล้อง สอง ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าตัว แปดหนึ่งศูนย์ นะครับเจ้า ดี แปดหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยนะฮะ ดี แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าคุณได้พิกเซลที่เยอะกว่าความละเอียด ดีกว่านะฮะกับในเรื่องของตัว body นะครับปุ่มต่างๆเนี่ยจะเป็น กล้องในลักษณะของ Nikon ตัวบนนะฮะพวกโหมดต่างๆเนี่ยจะเป็นการ กดแล้วก็หมุนนะฮะจะไม่เหมือนกับตัว เจ็ดห้าศูนย์ ที่จะเป็น Dial ก็จะเป็นเหมือนกับพวก ดี เจ็ดพันหนึ่ง อะไรพวกนั้นนะฮะที่เป็นปุ่ม Dial แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสองตัวนี้ผมว่าอยู่ที่ความชอบในการใช้งาน เพราะว่าอย่างตัวที่เป็นโหมด Dial แบบนี้นะครับเป็นโหมด Dial ให้หมุนเลือก มันสามารถที่จะเห็นเลยว่าเราตั้งโหมดอะไรอยู่ แม้กระทั่งตอนที่เราปิดตัวกล้องนะฮะในขณะที่ว่าตัวโหมดตัวนี้เนี่ยเราต้องเลือกก่อนนะครับก็คือเราต้องเปิดกล้องก่อนแล้วค่อยมาดูว่า มันอยู่ในโหมดอะไรนะฮะต้องกดโหมดแล้วก็เลือก ข้อดีของเจ้าโหมด Dial เนี่ยก็คือว่ามันไม่พลาด คือเราตั้งอยู่โหมดไหนเนี่ยนะครับปิดกล้องไปโอกาสที่จะ เปลี่ยนโหมดโดยไม่ตั้งใจก็จะไม่มี แต่ว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ ก็แก้ปัญหานี้ออกมาให้ คือเขามีปุ่มตรงกลางของโหมด Dial เนี่ยนะครับ คือถ้าคุณไม่ได้กดปุ่มตรงกลาง โหมด Dial จะหมุนไม่ได้ ก็ save ไปชั้นหนึ่ง ตรงนี้อยู่ที่ความชอบละนะฮะ ตัว แปดหนึ่งศูนย์ จะได้ Dynamic Range ที่ดีกว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ ด้วยนะครับ เจ้า แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะฮะ เพราะว่าการที่เขาเอา Low Pass Filter ออก Dynamic Range ของภาพก็จะดีขึ้นคมขึ้น แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ Moire นิดหนึ่งนะครับ ตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเวลาที่จับถือ ผมว่า grip เขาจะเต็มไม้เต็มมือกว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ นิดหนึ่ง แต่ว่าสำหรับใครที่มือไม่ใหญ่เนี่ยนะฮะหลายคนก็บอกว่าชอบตัว เจ็ดห้าศูนย์ มากกว่า เพราะว่า grip ของเขาเนี่ยจะบาง แต่ว่าเขาจะลึกนะฮะ มันจะลึกกว่า แต่ว่าเท่าที่ได้จับถือทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมต้องบอกว่า ผมชอบตัว แปดหนึ่งศูนย์ มากกว่า ที่ว่า grip ของเขาค่อนข้างที่จะเต็มมือ คือเราไม่ต้องจิกนิ้วลงไปนะฮะ เราไม่ต้องจิกนิ้วลงไปในขณะที่ว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย grip เขาค่อนข้างจะบางกว่า เวลาจับจริงๆเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับจิกนิ้วลงไปอะนะฮะ แล้วก็ มาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวด้านหลังเนี่ยนะครับ แปดหนึ่งศูนย์ เขาจะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม สอง ปุ่ม ก็คือจะมีเป็น ตัวล็อกแสงนะฮะ เอ อี Lock กับ Auto Focus On ก็คือปุ่มสำหรับกดล็อกโฟกัส ในขณะที่ว่าเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ จะมีแค่ เอ อี Lock ก็คือปุ่มล็อกแสงปุ่มเดียว ตรงนี้ถ้าถามว่าชอบแบบไหน ผมเองเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใช้เจ้า Auto Focus On หรือว่าปุ่มล็อกโฟกัสเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเป็น Half Shutter ก็คือกดครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกโฟกัส แต่ว่าพอจะใช้เป็นล็อกแสงเนี่ยนะฮะ แปดหนึ่งศูนย์ ด้วยความที่ว่ามันมีอยู่สองปุ่มเนี่ย นิ้วเราจะต้องเอื้อม คือจะต้องเอื้อมมาเพื่อจะกด เอ อี Lock ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ ได้เปรียบกว่า คือมันไม่มีปุ่ม Auto Focus Lock เลย เราสามารถจะ เอานิ้วโป้งเนี่ยไปกดได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเอื้อมนิ้วขึ้นไปนะฮะ ก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบนิดนึงนะ ตรงนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลละ ในเรื่องของ ตัว Custom Mode นะฮะ Custom Mode ของตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะเป็นระบบแบงค์ คือคุณต้องเข้าไปในเมนูแล้วก็เลือกเป็นแบงค์ เอ บี ซี นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนกับ Custom Mode ที่เราสั่งเซฟเอาไว้ ในขณะที่ว่าตัว กล้อง เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นระบบ ยู หนึ่ง ยู สอง ก็คือเป็น User หนึ่ง User สอง ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆล่วงหน้าแล้วก็สั่งเซฟเอาไว้ได้ ตรงนี้เนี่ยผมให้คะแนนของเจ้า User หนึ่ง User สอง เนี่ยมากกว่า คือเราเลือกโหมดเข้าไปใช้งานง่ายกว่านะ เราสามารถที่จะบิดเข้าไปเพื่อที่จะใช้ได้เลย ในขณะที่แบงค์เนี่ยเวลาจะใช้งานก็ต้องกดเมนูแล้วก็กดเลือกเข้าไปนะ มันหลายสเต็ปกว่า นะครับ ตัว เจ็ดห้าศูนย์ คุณได้เรื่องของ Wi-Fi ด้วย คุณได้เรื่องของหน้าจอที่มันกางออกมาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่า สอง ตัวนี้เป็น Full Frame ในระดับของ การใช้งานจริงจังของ Nikon ทั้งคู่ ไม่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนเนี่ยผมว่ามันสามารถตอบสนองงานได้สมบุกสมบันทั้งคู่เลยทีเดียว แล้วก็สำหรับการใช้งานแบบอาชีพคืออย่างบางคนถามว่า เจ็ดห้าศูนย์ เพียงพอไหมสำหรับการเอาไปถ่ายรับงานหรือว่าการใช้งานจริงจัง กล้าบอกว่าเหลือเฟือนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าการใช้งานนะคงต้องดูแล้วแหละว่าระหว่าง แปดหนึ่งศูนย์ กับ เจ็ดห้าศูนย์ นะถ้าคุณต้องการหน้าจอกางออกมาได้ คุณต้องการ Wi-Fi ผมเชียร์ว่าไป เจ็ดห้าศูนย์ ตัวกล้องก็ compact กว่านิดนึง ขนาดเล็กลงมานิดนึง แต่คล่องตัวมากขึ้นการใช้งานต่างๆ นานาเนี่ยสามารถจะ ยืดหยุ่นมากกว่านะฮะ ในขณะที่ตัว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยผมมองว่ามันเป็นกล้องที่ สำหรับคนที่ถ่าย ซีเรียสซีเรียสนะครับ ต้องการไฟล์ใหญ่ๆ ต้องการภาพคมๆนะฮะ แปดหนึ่งศูนย์ ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ